สวัสดีครับผมขอบคุณเสียงปรบมือดังๆครับดังๆสุดยอดมากเลยคนสวยแถวตรงชื่อน้องอะไรคะ
น้องหยก
ดังๆดังๆดังๆพูดคำว่าดังๆยังน้องหยกอยู่
น้องหยก น้องหยก น้องหยกค่ะ น้องหยก
น้องหยกหนูมากับใครคะ
คุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ
คุณพ่อกับคุณแม่ยกมือค่ะ พ่อกับแม่บอกไม่ใช่ลูกฉัน เอาคุณแม่คุณพ่อโอ้ยสบายเลยสองคนน่ารักมากครับคุณพ่อชื่ออะไรคะ
พ่อเทงค่ะ
ฮะ
พ่อเทง
คุณแม่
แม่อุค่ะ
สองคนใครใจดีกว่ากันครับ
เท่ากันค่ะ
ถ้าให้ของขวัญนี่จะให้คนใดคนหนึ่งจะให้ใครครับ คนเดียว อยากให้ใครระหว่างพ่อกับแม่ ให้ใคร ให้ได้แค่คนเดียวให้ใคร เลิก ให้ใครคะ
พ่อ
ให้คุณพ่อคุณพ่อชื่ออะไรนะ
พ่อเทง
โอเคหนูพร้อมไหมแถวตรงเลยค่ะหันหน้าหาคนดูเดี๋ยวเราสองคนจะเสกของขวัญให้กับคุณพ่อโอเคไหมครับเป็นนักมายากลครับซื้อธรรมดาไปเสก
Yes, I am.
สุดยอดมาก หนูถือผ้าไว้แบบนี้ แบบนี้คนสวยโอเคยื่นมือไปตึงๆ และนี่ก็คือสวิงวิเศษครับโชว์ให้ดูว่าข้างในนี้ไม่มีอะไร รูดซิปให้ดูด้วย ข้างในนี้ไม่มีอะไรครับ หนูเอามือเปล่าๆล้วงเข้าไปข้างในเอามือข้างนู้นถือผ้า เอามือข้างนู้นถือผ้าเอามือข้างนู้นถือผ้าโอเคค่ะเอามือข้างนี้ล้วง มีอะไรไหม ไม่มีหนูเอามือออกถอยหลังหนึ่งก้าว โอเคค่ะแถวตรง ขออนุญาตให้น้องดูใกล้ๆหนึ่งครั้งครับ มีไหม
ไม่มี
พูดดังๆเลย
ไม่มี
ถามก่อนว่าเราสองคนนี้เคยรู้จักกันมาก่อนไหมคะ
ไม่ค่ะ
บ้านเราอยู่ใกล้กันไหม
ไม่ค่ะ
เราเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
เปล่าค่ะ
แน่นอนครับผมสองคนไม่ได้เตรียมกันมาข้างในนี้ไม่มีอะไรบางคนไม่เชื่อขอล้วงดูได้ไหมได้คนสวยหนูค่ะ นี่เลยคนสวยหนูแหละลุกมาล้วงเลยนี่เลยนี่เลยคนยืนหนูเลยมามาล้วงอ่านั่นแหละมาค่ะมาล้วงเลยไม่ต้องอายเดินมาเลย มาล้วงมาล้วงมาล้วง ล้วงเลยค่ะ มีไหม มีไหม ไม่มีเอามือออกค่ะโอเค เราเราเราคนไหนนี่นี่นี่คนนี้คนนี้หนูค่ะมาล้วง มาเลย ล้วงเลยค่ะ มีไหม ไม่มีคุณแม่คุณแม่คุณแม่ ไม่ต้องครับผม ข้างในนี้ไม่มีอะไรครับ คนสวยเอาสองมือกำผ้าให้เหลือเล็กที่สุดขยำเลยสองมือ สองมือสองมือ พนมมือขึ้น หลับตา อธิษฐานนึกถึงสิ่งที่อยากให้คุณพ่อนะคะ อธิษฐานในใจ อธิษฐานเสร็จแล้วเอาผ้าใส่ลงไปในนี้ช้าๆ เรียบร้อย ถือไม้ไว้ค่ะลืมตาได้ ถือไม้ไว้ เอาไม้จ่อปากค่ะเอาไม้จ่อปาก ปากพี่ ใช้พัดพิเศษครับพัดสามครั้ง หนึ่งสองสามพัดสามครั้ง เอา ไม่ ไม่ สุดยอดมากหนึ่งสองสามหนูเสกสามที ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมใช้กระดิ่งวิเศษแทนได้หันหน้าหาคนดูแถวตรงยื่นมือไปข้างหน้าหนึ่งมือค่ะ แบมือขึ้นคว่ำมือลง ยกมือขึ้นสูงสูง เสกสามครั้งผ้ายังอยู่ไหมดูก่อนอยู่ไหมคะอยู่ค่ะหนูเสกสามครั้ง เสกค่ะเสกเสกหนูเอาอะไรใส่ลงไป อย่างนี้เลยนับดังๆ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 หนึ่งสองสามดังๆเอาดังๆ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 เนี่ย เอาดังกว่านี้อีก ดังกว่านี้ คุณพ่อชื่ออะไรนะ
ขอเพลงค่ะ
หยิบออกมาค่ะโชว์คนดูแล้วหนูก็เดินไปมอบให้กับคุณพ่อ กางออกค่ะสองมือ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากให้พ่อเขาครับ ไปมอบให้กับคุณพ่อเลยค่ะ มอบเลย เอาหนูไม่ต้องไปก็ได้ไม่เป็นไร โอเครบกวนคุณพ่อขึ้นมารับครับ พี่เล่นอีกชุดหนึ่งแต่การแสดงชุดต่อไปนี้จะหวาดเสียวนิดนึงนะคะ
ค่ะ
หนูพร้อมไหม
พร้อม
ใครจะมายืนตรงกลาง ยื่นมือไปข้างหน้าแบบนี้ค่ะเอาสองมือติดกัน ห้ามกระดุกกระดิกพี่เอาจริงนะคะไม่ล้อเล่นโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
การแสดงชุดต่อไปนี้จะเป็นการแสดงที่หวาดเสียวสักเล็กน้อยครับเป็นการแสดงที่หวาดเสียว ทำการแสดงทีไรไม่เคยพลาดเลยสักครั้งเดียวดูการแสดงชุดนี้ให้ดีครับ พี่เอาจริงนะคะห้ามกระดุกกระดิกคนสวยหนูกำอันนี้ไว้แน่นๆสองมือจับแบบนี้ค่ะจับแบบนี้ โอเคแน่นๆเลย ต่ำลงนิดนึงยื่นมือไปตึงๆโอเคต่ำลงอีกมองไปเอามองไปข้างหน้าคุณพ่อเคยพาไปเที่ยวสวนสัตว์ไหมคะ
เคยค่ะ
หนูกลัวสัตว์อะไรที่สุด
สิงโตค่ะ
ขออภัยทุกท่านผมไม่สามารถนำสิงโตมาใส่ไว้ในนี้ได้ ในนี้คืองูเห่าครับ เห่าอย่างเดียวไม่กัด ทุกคนที่นั่งดูอยู่ตรงนี้จะไม่ได้รับอันตรายเลยนอกจากเขาคนเดียวเท่านั้น เดี๋ยวพี่จะเป่าขลุ่ยนะคะงูจะค่อยๆเลื้อยจากแขนนี้ พันรอบคอหนูหนึ่งรอบนะคะพันรอบเอวรอบขาแล้วก็จะค่อยๆเลื้อยกลับเข้าไปข้างในนี้โอเคไหมคะ
โอเค
หนูไม่ต้องกลัวนะงูจะกัดแค่ครั้งเดียวโอเคไหม ไม่ตายไม่ตายโอเคไหมคะไม่ตายโอเคไหม
โอเค
ไม่ตายที่นี่ค่ะกลับไปตายที่บ้าน หนูพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมที่จะโดนงูกัดไหม หนูไม่ต้องกลัวโอเคไหมเดี๋ยวพี่จะนะฮะรอรับเงินสักครู่ครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะเป่าขลุ่ยนะกำแน่นๆนะห้ามโยนห้ามวางห้ามปล่อยพร้อมนะพร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับปรบมือดังๆเป็นครั้งสุดท้ายให้กับเขา คนดูเพียบเลยครับชั้นสองด้วย ปรบมือไม่เกินห้าสิบคนครับ ที่เหลือ ไม่เอาเลยชื่อน้องอะไรนะคะ
น้องหยกค่ะ
น้องหยกครับพี่ถามตอบดังๆเลยนะน้องหยกเป็นคนประเทศไหน
ประเทศไทยค่ะ
เป็นคนประเทศไทยครับผมก็เป็นคนไทยคนดูก็เป็นคนไทยคนไทยปรบมือกับคนไทยด้วยกันครับดังๆหยกครับเอาจริง ถ้างูดิ้นให้รีบบอกนะคะห้ามโยนห้ามวางห้ามปล่อยยื่นมือตึงๆค่ะยิ้มภูมิใจที่งูจะกัดนะคะ ยกมือสูงอีกหยกมองไปข้างหน้าถ้างูดิ้นให้รีบบอกนะช่วยกันดูสูงอีกนิดนึงค่ะ ดิ้นไหม ดิ้นไหมคะหยก ยังนะคะไม่ต้องกลัว ยกสูงอีกนิดนึง ดิ้นไหม ถามจริง ไม่มีอะไรหรอ สักครู่ครับมันจะค่อยๆออกมาแต่คุยครับบางคนไม่ได้ ดูกันแน่นๆจับแน่นๆเลยนะคะ อันนี้เสียงจะดังมากครับเด็กๆเอามืออุดหูเอาไว้จนกว่าเสียงนี้จะเงียบลงนะครับเอามืออุดหูเอาไว้พี่ย้ำแล้วนะจนกว่าเสียงนี้จะเงียบลง ยกค่ะยกมือสูงนิดนึงโอเค เอามือออกได้ครับ เด็กๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับข้างๆเด็กๆอาจจะมองไม่เห็นขยับมานั่งด้านหน้าได้เลยมาเลยค่ะคนสวย พร้อมนะคะ ดิ้นไหมคะหยก ดิ้นไหม งูดิ้นไหม ดิ้นไหมคะ ดิ้นไหม ดิ้นไหม งูดิ้นหรือยัง หันไปทางโน้นอย่าหันไปทางพี่พี่กลัว จับแน่นๆ ดิ้นไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเครื่องดนตรีนะครับพอดีเป็นงูจากอินเดียมาอยู่เมืองไทยนานแล้วไม่ค่อยคุ้นเคยกับเสียงคุยผมขออนุญาตใช้เครื่องดนตรีของไทยครับ พร้อมนะคะหยก ยกมือสูงพร้อมไปจัดมา ดิ้นไหมหยก ดิ้นไหมถามจริงไม่มีเลยเหรอส่งมาพี่ถือเองตอนนี้โอเคนะ หนูเป่า เป่าเลยค่ะ หนูเป่าเดี๋ยวพี่ถือ พี่ไม่เน้นเป่าพี่เน้นเอวดูดูเอวดูเอวพี่ โอเคไหมโอเค พร้อมไปจัดมาเอว เอว เอาเอางี้เดี๋ยวเอาตัวอย่างไหมพี่มีตัวอย่างให้ดูโอเคไหมดูตัวตัวอย่างไหมไอไอไอ ไอไอไออยู่ไหนเอ่ยเอาไปต้องไปไอไปไหนไออยู่ไกลนิดนึงครับสมิงหาพี่หน่อยครับ เดี๋ยวพี่มีตัวอย่างดูไทยหลังพี่เขานะ ขยับมาใกล้ๆโอเคครับ พร้อมดูเอวดูเอวดูเอวพร้อมไปจัดมา นี่เป็นไง เป็นไง เอววนหน่อยเอววนหน่อย นี่เป็นไง โอเคไหมพอพอพอโอเคไหมคะ
หนูทำไม่เป็น
หนูทำไม่ได้เหรอ อ๋อต้องเป็นผู้หญิงทำให้ดูใช่ไหมใช่ไหมถ้าเอาเป็นผู้หญิงนี้หนูหนูจะทำได้ไหมได้นะได้นะโอเคเอาเป็นผู้หญิงมาลองทำให้ดูกันไหมได้ได้ได้ อ่าโอเคขอบคุณปรบมือให้น้องทีมงานผมสักครั้งหนึ่งครับผมอ้อมอ้อมมาหาพี่หน่อย อ้อมอ้อมมาปรับคุยให้น้องดูหน่อยเร็วมา มาเร็วนี่นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพี่ เอ็ม ซี นะคะคนนี้ เป็นไง นั่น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  สักครู่ครับ พอฮะพอแล้วพี่เลือกดาวออก <laughs> พี่ล้อเล่นโอเคเอ้ยอย่าเตะ โอเคโอเคแค่นี้พอขอบคุณนะบอกเลยน้อง น้องเอาทำอะไร อ่ะตอนนี้หนูนะคะเอาเอวแบบพี่เขานะถ้าไม่ได้พี่เรียกคุณแม่ขึ้นมานะคะ หนูขยับมายืนตรงกลาง คุณแม่เตรียมตัวเลยนะครับถ้าคุณลูกไม่ได้ พร้อมไปจัดมาเอว วนหน่อยเอววนหน่อยปรบมือ เอวเอวเอว เร็วเองว้าวเป็นไงเร็วเอง สุดยอดมาก เร็วอีกหน่อยเร็วอีกหน่อยเอววนวน วนวน สุดยอดมากเริ่มดิ้นงูเริ่มดิ้นพอพอพอหนูถือถือเหมือนเดิมงูดิ้นแล้ว ส่งไม้พี่ จับแน่นจับเหมือนเดิมขยับไปยืนตรงกลางกำแน่นๆเลยค่ะห้ามโยนห้ามวางห้ามปล่อยยืนตรงกลางค่ะอีกนิดนึงขยับมาข้างหน้าพร้อม ดิ้นแล้วครับอันตรายเด็กๆไม่ต้องกลัวนะครับ งูจะไม่กัดคนอื่นนอกจากคนถือ ดิ้นไหม จับแน่นๆนะคะหนูไม่ต้องกลัว เริ่มเห็นหางครับหนูไม่ต้องกลัวยื่นมือไปตึงๆโอเค ขอโทษครับ น้องทีมงาน พอดีวันนี้เป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมด้วยฮะ ถือสองมือ พอไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ได้อีกเอาไหม พอไหม
พอแล้วค่ะ
ได้อีกเอาไหม
ไม่เอาแล้วค่ะ
ดูของรางวัลก่อน สองพันห้าเอาไหม เอาไหม
เอาค่ะ
เอาตังมาจ่าย ล้อเล่นเอาฟรีๆเลยเอาไหม
เอาค่ะ
โอเคตอนนี้ก่อนจะเอาเอาของรางวัลลงไปต้องขอบคุณคนดูหน่อยนะโอเคไหมคะน้องหยกหนู ขยับไปยืนฝั่งนี้อ่ะฝากพี่ไปก่อน ตอนนี้ ขอบคุณคนดูก่อนค่ะน้องหยกขอบคุณคนดูก่อนเร็ว ยืนตรงกลาง ขอบคุณคนดู น้องหยกขอบคุณคนดูค่ะ ขอบคุณแม่สอนยังไงเวลาขอบคุณขอบคุณคนดูทำยังไงคะ โอ้ยคุณแม่สอนแบบนี้เหรอ ขอบคุณคนดู ขอบคุณแบบไหนคะตะกี้นี้หนูทำแบบไหน ฮะ
พ่อแม่หนูไม่สอนค่ะ
พ่อแม่หนูไม่สอนเลยค่ะ ใครเป็นคนสอนคะ คุณครูใช่ไหม
ค่ะ
คุณครูสอนแบบไหน ทำใหม่อีกครั้งหนึ่งแบบไหนนะคะ อ๋ออันนี้คุณครูสอนผิดนะรู้ไหมจำไหมคุณแม่มันยังไม่ได้สอนใช่ไหมคุณแม่จะสอนแบบนี้หนูขยับไปยืนข้างๆเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะคะเธอไปอีก เดี๋ยวเวลาพี่ทำแล้วหนูทำตามนะเวลาใครใครใครเอ่อเวลาใครให้ของขวัญเนี่ยหนูต้องทำแบบนี้นะคะโอเคถือไมค์ โอเคไหมยืนตรงกลางค่ะ ตอนนี้ขอบคุณคนดูเหมือนที่พี่ทำ อันนี้คือวิธีที่ถูกต้องค่ะขอบคุณเลยค่ะ ขอบคุณเลยเหมือนที่พี่ทำเชิญค่ะขอบคุณ ไม่ต้องอายใครขอบคุณเลยนี่คือการขอบคุณที่ถูกต้องทำเลยค่ะเดี๋ยวเอาของรางวัลลงเลยขอบคุณค่ะ พอไหมของรางวัล กดดันอีกสักนิดนึงไหม เอาไหม รับเลย ขอบคุณก่อน ขอบคุณคนดูก่อนเร็วเหมือนที่พี่ทำเร็วๆอ่ะขอบคุณดูทันไหม ดูทันไหมเมื่อกี้อ๋อจะดูใหม่อีกครั้งหนึ่งได้เธอไป อ่ะหนูขอบคุณค่ะตรงกลาง สุดยอดมากน่ารักด้วย อ่ะ ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
โอเคตอนนี้ อันนี้เป็นของหนูแล้วยืนตรงกลางขอบคุณแบบเดิมค่ะที่ที่คุณครูสอนถูกต้องแล้วแหละอันนี้พี่หลอกเล่นนะอ่ะขอบคุณเร็ว ถูกต้องเอาชื่อจริงนามสกุลจริงนะเด็กหญิง
Siriboonyakorn ค่ะ
ปรบมือให้เขาดังๆครับเชิญ ของรางวัล น่ารักมากเลยครับผมขอบคุณเสียงปรบมือดังๆให้กับไทยประกันชีวิตครับอย่าเพิ่งไปไหน เด็กๆคนไหนยังไม่ได้ของรางวัล